กินหน้าเนื้อยางเนี่ยจะได้ไม่ต้องกินหน้าเนื้อยางมากเหมือนกับรถที่ไม่ได้ใส่มีสันมีเหลี่ยมนะครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นเหลี่ยมนิดๆก็คือเขาเรียกว่าคิ้วล้อแบบฟันเฟืองนั่นเองนะครับแบบนี้เลยครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ส่งถึงที่นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยเช่นเดียวกัน สวัสดีครับมาพบกันอีกเลยครับล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับบนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับต่อหม้อที่71นะครับที่ใครก็ต้องพูดถึงนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ผมเจอรถแต่งหล่อๆอีกแล้วครับ1คันครับเป็นรถรุ่น Everest รุ่น 10 นั่นเองราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 1,354,000 บาทบวกกับสีขาวมุกหล่อๆเท่ๆกันแบบนี้อีก 12,000 บาทนะครับเป็น 1,366,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้เราแต่งอะไรกันไปบ้างการที่เราดูรีวิวเนี่ยให้ลูกค้าดูรีวิวเนี่ยเพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้จินตนาการได้นะครับในส่วนของการถ้าจะใช้คันนี้แล้วออกมาเราใช้เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการแต่งให้กับสำหรับลูกค้านะครับในส่วนของด้านหน้าครับเราเปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมๆครับเป็นตัวกระจังหน้าแบบ FORD ก็คือเป็นทรงเดียวกับตัว Raptor V6 นั่นเองนะครับพร้อมไฟ ด้านบนที่เป็น LED นะครับก็คือสามารถเปิดได้นะครับก็คือมีสีส้มอัมพันธ์ให้นะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าแบบนี้นะครับพร้อมกับในส่วนของชุดแต่งแบบฮิตๆแบบนี้ครับทำให้รถดูมีสันมีเหลี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับกับชุดที่เป็นของ Victor นั่นเองนะครับมันก็จะทำให้แบบรถเนี่ยมันมีสันมีเหลี่ยมนะครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาครับผมต่อมาในส่วนคันนี้เรา Victor ด้านหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราใส่ในส่วนของคิ้วล้อที่มีขนาด4นิ้วเป็นคิ้วล้อแบบเรียบๆแต่ยังมีความเป็นเหลี่ยมนิดๆก็คือเขาเรียกว่าคิ้วล้อแบบฟันเฟืองนั่นเองนะครับแบบนี้เลยคันนี้เราจัดทรงแบบเป็นทรงออฟโรดนะก็คือเราทำการยกขึ้นให้ถึง2นิ้วด้วยกันพร้อมกับในส่วนของตัว ช่วงล่างนะครับช่วงล่างเนี่ยผมใส่รองก้อนหนุนมาให้แล้วนะแล้วก็ใส่ในส่วนของปีกนกมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันในการที่เราใส่ในส่วนของปีกนกเนี่ยเพื่อที่ว่าให้เทียบเท่าองศาปีกนกเดิมจากโรงงานทำให้รถเนี่ย การกินหน้าเนื้อยางเนี่ยจะได้ไม่ต้องกินหน้าเนื้อยางมากเหมือนกับรถที่ไม่ได้ใส่ถ้าเราไม่ได้ใส่เนี่ยเนื้อยางตรงนี้มันจะถูกกินมากนะครับก็จะทำให้ยางเนี่ยสึกหรอแล้วก็ทำให้เปลี่ยนในส่วนของตัวยางเนี่ยบ่อยมากขึ้นแนะนำให้ใส่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับต่อมาครับผมเราใส่ในส่วนของล้อที่เป็นล้อแบบ offset ศูนย์นะตัวนี้เขาเรียกว่าลายมาเวลเป็นล้อก้านสีดำคลิปกับสีแดงแก้วๆแบบนี้นะครับในส่วนตรงนี้จะเป็นล้อของ Oasis นะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยถ้ามันเป็น offset 0เนี่ยมันจะเสมอกับในส่วนของคิ้วล้อที่มีขนาด 4 นิ้ว ใครไม่ชอบแบบให้รถมันแบบล้นออกมาเยอะๆนะครับ ก็ใส่เป็นพวก offset 0กับคิ้วที่มีขนาด 4 นิ้วนะครับ ก็จะทำให้รถเนี่ยดูสวยดูลงตัวมากยิ่งขึ้น พร้อมกับใส่ยางครับ ใส่ยางเป็นของโตโยนะครับ เป็นยางนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ คันนี้เราใส่สเปค 275 นะครับ 275 คือหน้ายางนะครับ 55 ก็คือตัวแก้มของยาง ยิ่งหนามากเท่าไหร่นะครับ ก็จะให้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ว่ายิ่งเตี้ยมากเท่าไหร่ ก็จะให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ก็แต่ว่ามันจะ พร้อมมากับในส่วนของความกระด้างของตัวรถนะ แต่ว่าถ้าชอบแบบสวยๆ ก็ต้องใส่แบบเป็นแก้มเตี้ยๆหน่อย แต่ว่าถ้าทรงออฟโรดเงี้ยเราก็จะแนะนำให้แก้มล้อให้มันใหญ่นิดนึงเพื่อที่ว่ารับแรงกระแทกได้ดีกว่าพวกแก้มที่มันบางๆนะครับ โอเค ต่อมาครับผม เราทำการ wrap ครับ คันนี้เราทำเป็นสีแบบ two-tone นะ แล้วก็ทำการ wrap บนหลังคานะครับ บนหลังคานี้เลยทั้งหมดเลยนะ เนี่ยครึ่งคันเลย นะครับ ก็คือประมาณ 50%เวลาจดทะเบียน ต้องแจ้งกับฝ่ายขนส่งนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เราแจ้งให้ครับ หลักร้อยแค่นั้นเองไม่มีปัญหาครับผม อันนี้เราก็ทำเป็นสีดำด้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคา หูช้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายที่เป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์ก็ทำมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เราก็ใส่พวกรองเล็บป้องกันเล็บป้องกันรอยนะครับ ด้านหลังก็ใส่เช่นเดียวกับด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านท้ายกันครับผม ด้านท้ายนะเราใส่ในส่วนของครอบในส่วนของ ไฟท้ายมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวครอบตรงนี้มันมีในส่วนของป้องกันแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่งด้วยนะ ในส่วนของตัวนี้ก็คือเราใส่ให้ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายครับผมก็คือเป็นส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตด้านท้ายของตัววิกเตอร์นะนี่ยาวมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าวิกเตอร์เป็นทรงที่ฮิตที่สุดณชั่วโมงนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าใครที่ออกเอเวอเรสต์ไปเนี่ยส่วนใหญ่จะถามหาตัววิกเตอร์แต่จริงๆอ่ะเรามีอีกหลายสำนักนะ ก็จะมีของสำนักอื่นด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบทรงสไตล์แบบไหน ถ้าชอบสไตล์แบบนี้ก็คือจะเป็นสไตล์แบบมีสันมีเหลี่ยมมีความเป็นสปอร์ตดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ กับท่อที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบท่อคู่หรือว่าจะเป็นแบบท่อเลข infinity คือหรือเลข 8 นั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ผมก็พามาให้ชมในส่วนของ รถที่แต่งไว้แล้วนะครับ เพื่อที่ว่าให้ลูกค้าได้จินตนาการได้ถูกนะครับ ว่าเอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งสำหรับรถเอเวอเรสต์ที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่ หรือว่าไม่รู้ว่าอยากจะแต่งแบบไหนอะไรยังไง ลูกค้าสามารถมาชมได้ที่โชว์รูมผมเลยนะ เพราะว่าโชว์รูมของผมเนี่ย มีรถแต่งเนี่ยออกทุกเดือนนะครับ ก็คือ 200 คัน ขายกันกว่า 200 คัน แล้วก็มาเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอแจ้งลูกค้านิดนึงครับ ในส่วนของการที่จะมีการปรับราคาในส่วนของปีหน้า ถ้าใครทานออกรถภายในปีนี้เรายังยืนยันราคาเดิมอยู่นะครับในปี 2566 ในส่วนของปีหน้าอาจจะมีการปรับราคาขึ้น 20,000 ถึง 30,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ยัง มีโครงการที่จะออกรถช่วงปีหน้า ถ้ายังไงก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ส่งถึงที่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมยังไงฝากเบอร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เบอร์ 0814307717 นะครับ หรือว่าเอาเบอร์ไป add ที่ไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ
Yes!